พี่น้องเอ๋ย พิศมัยบรรลมอยู่ มาถึงแล้วเสียงตบมือแซวแซวพอแก่ได้ โอ้ยยังแม่มาปีนี้คงบอกคือสมัยเป็นนุ่มแน่นเสียงลำแค่ บอกพวงไอ กูกับยาก็ยังเชียร์ลูกกับไปคือเขาบ่จางหาย ปีบ้านมา เกือบเป็นที่ว่าบายบ่ได้เห็นบ่รู้ พี่น้องเอ๋ยพิศมัยปวดขาไปใส่มา บ่มีได้นอนข้าหมอนบ่ได้บอน การทางลำเป็นทางไว้ก็ได้ถอนนอนข้าหมอนลุกทั้งเจ็บยิบกาย เกือบเป็นตาย บุญลายน้อได้ไม่น่าทานแอนเอาเคยเชียร์กันเคยได้มาลำ ไอ้บ่ทันได้ พี่น้องเอ๋ยอายเป็นอายพิษมัยเสียงสู่ลมหายใจของฉันบ่ทันสิ้นสินทองได้ไม่น่าพบก่อนหน้าแม่พ่ออยู่ในกินยาใบเรื่องปวดขา พี่น้องเอ๋ยออกมาลำคือจะได้มีลำ ยามที่ไปที่มา ต้องมีคนผู้ซอยบ่จังอันเป็นลมลอยท่านนี้ น้อย ยามต่อไว้กันเพียงน้อย ยามบ่ไหว เด้อ เด้อ
สวดสวดนะ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ กับคุณแม่พิสมัยเพชรลมโชยนะครับ